สวัสดีครับ พบกับผมวินดีเซล กระบะเกรด A ที่คุณมั่นใจ แน่นอนครับวันนี้เราอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพ ไม่ไกลไม่ไกลนี่เองนะครับ ที่นี่ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับ มีให้เลือกเพียบเลย ทุกรูปแบบเลย แต่วันนี้อยู่กับวินดีเซล เราอยู่ในหมวดของกระบะแน่นอน ที่สำคัญนะครับ กระบะคันนี้หน้าตาคุ้นเคย ออปชั่นดีด้วยนะครับ ก่อนจะไปชมตัวรถฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดรถกระบะสวยๆ คันถัดไป วันนี้ขอนำเสนอเลยครับ หาถามหากันมาเยอะนะครับ รถกระบะสีขาวตัวท็อปท็อปมีไหม มาแล้วครับ ขอแนะนำเลยครับ คันนี้นะครับ Hilux Revo สองจุดสี่ จี นะครับ คันนี้ได้เป็นตัว Prerunner ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แสนสามเท่านั้นเองเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ หกสิบ โล โอ้โห รถหน่วยงานประวัติศูนย์วิ่งน้อยขนาดนี้นะครับ คุ้มค่ามาก ๆ เลย ป้ายแดงเกือบเกือบล้านแน่นอนวันนี้ จัดให้คุ้ม ๆ เลยครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ไปเลย ผ่อนหมื่นเดียวสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ เหมาะกับใครครับ พ่อค้าแม่ขายพนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจ อาชีพอิสระนะครับ ต่างๆ ที่มีเครดิตดีมีรายได้ประจำนะครับ สองหมื่น บาทขึ้นไป โทรมาคุยกัน ทักมาคุยกันสำหรับเส้นสายรายละเอียดตัวรถนะครับ คุ้มค่า น่าใช้แค่ไหน ไปครับ คันนี้นะครับได้เป็นโฉม Minor Change นะครับหน้าหล่อที่ทุกคนเรียกกันนี่เลยฮะไฟหน้านะครับได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ไหมเลยนะครับรุ่น G ได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์เลนชุดไฟหรี่ไฟเลี้ยว ชุดไฟ แอล อี ดี นะครับ daytime ครบชุดเลย ด้านล่างมีสปอตไลท์ไฟตัดหมอก จัดไปเลยนะครับกระจังหน้าได้เป็นขอบโครเมียมสวยๆนะครับตัดสลับกับ piano black โลโก้โตโยต้าชัดเจนนี่นะครับไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวขาวๆใสๆอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ ด้านบนนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยม ตัวรถนะครับนี่ฮะสันเหลี่ยมคมตัวรถนะครับฝากระโปรงสวยเดิมไม่มีดุ้งไม่มีโดน ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอน รถของเพชรยนต์ทุกคันนะครับเราการันตีคุณภาพ คัดพิเศษเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสี เครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์นะครับไม่มีชำรุดสูญหาย มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับเอาไปไม่ต้องลุ้น เอาไปไม่ต้องซ่อมนะครับเราคัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคัดพิเศษเกรด A เท่านั้น ไปกันต่อเลยครับข้อสังเกตนะครับคันนี้รุ่น G นะครับมีกระจกมองมุมให้ด้วยนี่นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับด้านล่างนะครับผิวพรรณสามเหลี่ยมสวยๆด้านล่างได้เป็นล้อแม็กนะครับล้อแม็กเดิมโรงงานสีบรอนซ์เงินขอบ สิบเจ็ด ยางได้เป็นมิชลิน แอล ที เอ็กซ์ Trail เลยตัวนี้นะครับนุ่มประหยัดนะครับลุยก็ได้ทางเรียบก็ดีนี่เลยตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับด้านบนนะครับเอ่อด้านในนะครับปีกนกโช้คอัพต่างๆอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นี่นะฮะไม่มีลุยน้ำท่วม ไม่มีชนหนักมาแต่อย่างใด ไม่มีบิดเบี้ยวเสียรูปแต่อย่างใดนะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์เช็คได้สบายใจ ด้านหน้านะครับกระจกหน้าได้เป็นกระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนแบบนี้นี่นะครับกระจกเดิมแท้ชัดเจนไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอน กระจกมองข้างนะครับได้เป็นงานโครเมียม ตัดสลับกับสีดำนะครับไฟเลี้ยว แอล อี ดี มีให้ปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อย ด้านล่างได้เป็นบันไดข้างสวยๆแบบนี้เลยนะครับลงตัวเข้าชุดกันมากนะครับด้านบนนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลย ติดฟิล์ม หกสิบ รอบคันกันสาดสี่บานมีให้นะครับอ่ะเปิดออกมาตรงนี้นะครับได้เป็นนี่ฮะกุญแจนะครับกุญแจได้เป็นแบบมาตรฐานก้านไขแบบนี้นี่นะครับกุญแจมาตรฐานก้านไขพร้อมเซ็นทรัลล็อกต่างๆนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมด้านในนี่นะครับตัวรถนะครับซอกหน้าซอกในสวยๆนะครับน็อตไม่มีขยับไม่มีขันไม่มีไขเลยนี่ฮะรถสวยรถเดิมผมชี้ชัดให้ดูนะครับจุดที่มีแรงปะทะโดยมาตรฐานนะครับของรถทั่วไป นะครับบริเวณด้านหน้า บริเวณแก้มข้าง บริเวณสะโพก ตัวกลางรถนะครับแล้วก็สะโพกท้ายนี่ครับเสาบีนะครับสวยๆน็อตไม่ขันไม่ไขเลยสวยเดิม นี่ครับหูกรอนสวยๆเดิมๆแบบนี้สครับเพจเดิมโตโยต้านะครับคันนี้รุ่น G รุ่น G ได้อะไรนะครับได้เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆเลยเนี่ยฮะได้เป็นเบาะหนังชุดใหญ่เลยจัดไปเลยฮะนี่ฮะสวยๆตึงๆไม่ยุบไม่ขาดนะครับสามหมอน ไอโซเฟกซ์ มีให้นี่ฮะเสา B นะครับสวยๆน็อตไม่ขันไม่ไขสังเกตได้เลยนะฮะนี่คือรถคุณภาพเกรด A นะครับผมชี้ชัดให้ดูเป็นจุดนะครับและรถหน่วยงานนะครับย้ำกันทุกคลิปนะครับรถหน่วยงานคือเป็นรถที่ตรวจเช็คระยะเป๊ะอ่านะครับหมื่นโลเข้าศูนย์เปลี่ยนขัดเปลี่ยนถ่าย อะไหล่สิ้นเปลืองนะครับแท้ศูนย์เท่านั้นนี่นะครับตรวจเช็คได้ตรวจสอบได้นะครับมั่นใจได้เลยด้านหลังนะครับคันนี้ได้เป็นล้อแม็ก เดิมโรงงานขอบ สิบเจ็ด เช่นกันนะครับยาง Michelin แอล ที เอ็กซ์ Trail เรียบก็ได้ลุยก็ดีหล่อมากขับนุ่มด้วยขับนุ่มด้วยนะครับแชสซีสวยๆเดิมๆเลยข้อสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ รุ่น G นะครับเราจะได้เป็นกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะครับเราเราจะได้เป็นกล้องถอยมาให้เข้าชุดกับมือเปิดโครเมียมด้านหลังนะครับเซ็นเซอร์ถอยมีให้นะครับไฟเบรกดวงที่สามบริเวณกระบะท้ายที่สำคัญครับคันนี้ได้แครี่บอยด้วยนี่นะครับเปิดออกมาโอ้โหนี่เลยนะครับเอาไปไม่ต้องติดตั้งอะไรเพิ่มแล้วครับเอาไปใช้งานได้เลยหน้าฝนแบบนี้เหมาะกับพ่อค้าแม่ขายเนี่ยครับเอาไปค้าเอาไปขายใส่ของบรรทุกของไม่เปียก เซตนี้เฉพาะแครี่บอยอย่างเดียวก็ สามสี่ หมื่นวันนี้ได้ไปฟรีๆเลยนะครับถัดมาเนี่ยฮะสปอตเมทอาร์นะครับเรียงตัวสวยๆเป็นจุดแบบนี้น็อตไม่ขันไม่ไขนะครับ marking ต่างๆยังอยู่ลูกศรชี้ฝั่งซ้ายปั๊ม สี่ แอล ชัดเจนแบบนี้แน่นอนครับถ้าเป็นฝั่งขวาลูกศรชี้ปั๊ม สี่ อาร์ ต้องมีนี่นะครับ ลูกศรชี้ปั๊ม สี่ อาร์ ต้องมีด้านบนเนี่ยครับหูกรอนเดิมๆน็อตไม่ขันไม่ไขสปอตเมทอาร์ตรงนี้สะโพกท้ายสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่คือรถสวยนะครับหน่วยงานประวัติที่คุณตามหากันนะครับพ่อค้าแม่ขายพนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับอาชีพอิสระอาชีพรับเหมาหรือใดๆก็ตามนะครับที่มีรายได้ประจำตรวจสอบได้นะครับรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำเลยรับคันนี้ไปใช้กันนะครับคุ้มค่าแน่นอนถัดมานะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยนะครับตรงนี้นะครับบริเวณคนขับนี่นะครับรุ่น G ข้อสังเกตนะครับแตกต่างจากรุ่น E ยังไง นะฮะรุ่น G นะครับเรียกว่า ตรงเบาะนะครับเบาะคนขับเด่นมากอันนี้จะได้เป็นเบาะไฟฟ้าเลยนะครับถ้าเป็นรุ่น E เราจะได้เป็นเบาะเป็นมาตรฐานก้านยกหกทิศทางนะครับอันนี้ได้แปดทิศทางนะครับขึ้นลงซ้ายขวาหน้าหลังจัดไปเลยนะครับกระจกไฟฟ้านะครับสี่บานปรับออโต้ที่คนขับหนึ่งบานเซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงลำโพง tweeter มีให้ครบชุดเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปด้านใน นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวสตาร์ทนะครับคันนี้ได้เป็นแบบกุญแจแบบมาตรฐานก้านไขนะครับสตาร์ททีเดียวติดรถสวยหน่วยงานประวัติศูนย์นี่นะฮะข้อดีคือใช้งานนะครับตรวจสอบได้ชัดเจนคันนี้นะครับพวงมาลัยเริ่มจากพวงมาลัยเลยได้เป็นแบบ multifunction สไตล์สปอร์ตหุ้มหนังเรียบร้อย นะครับสี่ทิศทางครับขึ้นลง แล้วก็ใกล้ไกลนี่ตามสรีระผู้ขับขี่ นะครับผมสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ นั่งสบายเลย นะฮะเลขไมล์นี่ฮะเลขไมล์แสนสามเก้านะครับแสนสามเก้าเศษเศษเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ หกสิบ โลแน่นอน นี่คือรถหน่วยงานครับไป สามสิบ กับ สามสิบ ตรวจเช็คได้ตรวจสอบได้นะครับ สวยคุ้มค่า ด้านข้างตรงนี้นะครับก็มีเป็นนี่ฮะที่วางแก้วน้ำ built-in ให้เหมือนเดิมนะครับคอนโซลสะอาดสะอาดใสๆใหม่ๆกริบๆเลยเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆคันนี้นะครับช่องเก็บของ สอง ชั้นเหมือนเดิม คู่มือต่างๆ เอกสารต่างๆ อยู่ครบๆเลย ข้อสังเกตของรุ่น G นะครับเราได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้ว เราได้ไฟ Daytime แอล อี ดี มีให้ จุดที่สามนะครับก็คือตรงนี้นี่เลยได้เป็นกล้องถอยมาให้ติดตั้งจากโรงงานให้เลยนะครับหน้าจอ หก นิ้ว ติดตั้งจากโรงงานเดิมให้เลยแบบนี้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆ ได้ครบครัน สะดวกสบายมากๆ ถัดมานะครับรุ่น G อีกจุดหนึ่งได้เป็นนี่ฮะ Air Auto ปรับได้ เจ็ด ระดับนะครับ Air Auto ปรับได้ เจ็ด ระดับ คุ้มค่ามากๆ นี่เลยนะครับ สวยๆ คุ้มๆ ด้านล่างก็มีเป็นช่องต่อ power outlet ให้ สอง จุดนะครับที่วางแก้วน้ำสองใบใบใหญ่ๆ นะครับเกียร์ได้เป็นเกียร์แบบออโต้นะครับหก speed นี่พร้อม sequential shift นะครับบวกลบสั่งได้ดังใจเลยนะฮะอยากไปเกียร์ไหนขึ้นเขาเข้าป่าต่างๆนะครับสนุกสนานมากๆ พร้อม dual mode นะครับโหมดประหยัดโหมดเร่งแซงมีให้ เบรกมือมาตรฐานการยกพร้อมกับที่วางช่องใส่ของนะครับมือถือต่างๆ กระจุกกระจิกว่าไป พนักแขนนะครับตรงนี้ได้เป็นหนังบุนุ่ม สีดำเดินด้ายขาวเปิดออกมาก็เป็นช่องเก็บของ อันนี้มีที่ทุบกระจกด้วยพร้อมกับตัวเสียบนะครับเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์เลย ดี ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์โอ้โห คุ้มค่ามากๆ ด้านบนนะครับก็ อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆ ครบนะครับ ม่านบังแดดต่างๆ ที่วางแว่นตาไฟส่องสว่างนะครับ ครบครัน กระจกส่องหลังนะครับเป็นแบบ ปรับมือนะครับ ปรับลดแสงแบบมือนะครับ ไฟส่องสว่างโอเคนะครับ เส้นสายรายละเอียดผิวพรรณสันเหลี่ยมหลังคา headroom สะอาดสะอาดสวยๆ กริบๆแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับ คันนี้สวยคุ้มมาก ที่สำคัญได้แถม Carry Boy ด้วยนะฮะใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับ คันนี้นะครับได้เป็นบล็อกตัว สองจุดสี่ นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล common rail สองจุดสี่ ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ความแรงความแกร่งความประหยัดไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ คุ้มค่ามาก ๆ เลย ที่สำคัญเราต้องมาดูโครงสร้างกันนะครับ โครงสร้างต้องเดิมแบบนี้นี่เลยฮะน็อตไม่ขันไม่ไขไม่มีขยับเลยนะครับน็อตสวยเดิมแน่นอนสปอตเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้ นะครับชัดเจนที่สำคัญตรงนี้อีกจุดหนึ่ง นะครับปั๊มโตโยต้าชัดเจนตรงบริเวณฝากระโปรงนี่คือฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนนะครับซีลซิลิโคนด้านข้าง สวยเดิมครับบริเวณรูกลมๆตรงนี้บริเวณฝากระโปรงนะครับไม่บิดไม่เบี้ยว หมายความว่าตัวรถไม่มีการชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับตรวจสอบง่ายๆ รถสวยรถเดิมดูง่ายแบบนี้เลยสติ๊กเกอร์ warning ชัดเจนนะครับสปอตเม็ดอาร์คหกจุดตรงนี้ชัดเจน ด้านในต้องเป็นสีเทานะครับด้านด้านในต้องเป็นสีเทาสวยๆ นะฮะอ่ะโอเคนะครับไปกันต่อ ตรงนี้นะครับก็นะครับเป็นสติ๊กเกอร์เหรียญบาทสวยๆแบบนี้ นี่นะครับผมชี้ชัดจุดหลักๆให้ดูนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่ขันไม่ไขซอกในสวยเดิมแน่นอน ซอกในสวยๆเดิมๆสติ๊กเกอร์มอก นะครับสติ๊กเกอร์มอกชัดเจนแผ่นเพลทนะครับตัวรีเวทหมุดย้ำไม่มีแงะแกะเกาสวยเดิมแบบนี้นะครับไล่เรียงมาถึงแขนหน้านี่ฮะแขนหน้าตรงนี้ นะครับสีขาวสีเดียวกับตัวบอดี้นะต้องเป็นสีเดียวกันนะครับข้อสังเกตนะครับรถที่มีการชนมาสีจะเพี้ยน ต้องเรียนอย่างนี้ใครที่ไม่เคยดูรถหรือดูรถ ยังไม่เป็นนะครับดูคลิปนี้เนี่ยตัดสินใจได้เบื้องต้นเลยนะครับสีตรงนี้ต้องเสมอกันนะครับเรียนได้เสมอกันไฟหน้าไทยแท้แท้ไทยโคยโตแน่นอนนะครับไฟหน้าเดิมโรงงานเลยนะครับบริเวณคานหม้อน้ำนะครับปั๊ม L ต้องมี นะครับปั๊ม L ต้องมีลูกศรชี้ต้องมานี่แบบนี้นะครับสติ๊กเกอร์สองจุดตรงนี้ต้องอยู่ นะฮะลูกศรชี้ต้องมีปั๊ม R ต้องมาเหมือนเดิมนะครับฝั่งขวาไฟหน้านะครับไทยโคยโตแท้เดิมโรงงานนี่เลย นี่เลยครับคันนี้จุดชี้ชัดเรียกว่าเป็นจุดจ่ายตังค์นะครับใครหาอยู่นะครับรถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ตัวท็อปในเครื่อง สองจุดสี่ นะครับสวยๆคุ้มๆคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ REVO สองจุดสี่ จี นะครับ Prerunner คันนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า เลยรถใหม่มากเลขไมล์แสนสามเท่านั้นเองเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งหกสิบโลโอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคันนี้ป้ายแดงเกือบล้านนะวันนี้ซื้อได้ในราคาคุ้มๆเลยครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ไปเลยผ่อนหมื่นเดียว รายได้ สองหมื่น ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะครับพ่อค้าแม่ขายพนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจอาชีพอิสระอาชีพรับเหมาต่างๆที่มีรายได้ประจำชัดเจนเครดิตดีรับดอกเบี้ยเริ่มต้นไปเลยนะครับสี่ปี สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ จัดไปเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับสำหรับรถกระบะสวยๆคันถัดไปคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้วินดีเซลไปแล้วครับ สวัสดีครับ